ก็ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับนะวันปีใหม่ไทย ก็หลายๆท่านนะครับอาจจะกลับบ้าน กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ นะส่วนผมก็ ไม่ได้หยุดนะครับนะก็ยัง ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับดีใจกับคนที่ ได้หยุดด้วยนะครับ ขับรถนะ รถลาม้าช้างยังไงก็นะครับขับให้อยู่ในความปลอดภัยนะครับ เวลาขึ้นรถเล่นน้ำนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ นะล่าสุดผมเห็นเมื่อวานมั้ง นั่ง เล่นอยู่ท้ายกระบะนะทีเนี้ย น่าจะ คนขับ กับคนที่ไปด้วยกันกับคนที่ นั่งท้ายกระบะน่าจะ ไม่รู้กันนะครับนะก็มีการ ตกรถเกิดขึ้นนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บนะครับช่วงสงกรานต์ซึ่งมัน ไม่คุ้มนะครับมันไม่คุ้มยังไงก็ กลับบ้านจะเดินทางไปไหน นะจะไปเล่นสงกรานต์นะ ก็ขอให้อยู่ในความปลอดภัยนะครับนะ ผมก็ ทำงานต่อไปนะครับนะ ก็ร้านค้าตอนนี้ปัญหาก็คือ ร้านค้าปิดหมดนะครับนะอยู่ในค่ายนี่ปิดหมดเลยนะครับก็ต้องการอยู่การกินมันก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร จากที่เราจะกินอยู่ใกล้ๆแล้วทีนี้เราก็ต้องไปหากินไกลแล้วทีเนี้ยนะเออมันไปไหนไม่ได้ นะ ซึ่ง นะมันคืองานนะครับมันคืองานแต่ผมก็ชินแล้วล่ะนะครับนะ อืมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ อืมจะไปเล่นอะไรยังไงก็ดูแลความปลอดภัยนะ เออลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ดูแลกันด้วย <coughs> นะ วันนี้วันที่สิบห้านะครับซึ่งเป็นวันไหลนะครับ วันไหลแต่ถ้าที่ผมอยู่เนี่ยชลบุรีเนี่ยก็จะไหลยาวหน่อยนะครับเกือบถึงเกือบถึงสิ้นเดือน ก็ไม่รู้จะ กินอะไรนะครับเต็มที่ก็น่าจะเซเว่นแหละง่ายดีนะครับ ขับรถไปเซเว่นนะครับ ถ้าหากินก็ลำบากนะครับก็เข้าใจ แม่ค้าอยู่นะครับบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องกลับบ้าน ไปเจอครอบครัวนะครับมันเป็นวันรวมญาติอ่าเรียกว่าปีใหม่ไทยดีกว่าเป็นวันรวมญาตินะครับ อ่ารวมญาติใหญ่นะครับต่างคนต่างกลับบ้าน อืมนะครับก็ น่าจะประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับรถก็จะเริ่มติดนะครับเพราะว่าต่างคนต่างกลับมาทำงาน นะครับมาลุยงานกันต่อหลังจากที่ว่า กลับบ้านไปชาร์จแบตอะไรเงี้ย ส่วนผมก็น่าจะ กลับนะครับเสร็จภารกิจนะครับเกือบเกือบเกือบสิ้นเดือนนะครับนะซึ่งผมติดภารกิจในการฝึกอยู่นะครับก็เลยไม่ได้กลับนะครับน่าจะกลับเหมือนกันแหละแต่ว่าใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับ อ่าใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับ นะครับยังไงก็นะครับอ่าวันปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับอ่าขี่รถไปไหนมาไหนก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับนะ เออ ผมไม่ได้เป็นหมอหรอกนะครับแต่ว่าเป็นห่วงพี่ๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับนะ เออก็ยังไงก็เที่ยวให้สนุกนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับแอลกอฮอล์นะครับถ้าเราขับรถก็เลี่ยงๆได้ก็เลี่ยงไปก่อน นะครับยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ